พี่น้องครับนะครับเขา อ่าช่วงระยะทำเกษตรทำการเกษตรเด้ศิลปินเกษตรกร นี่เฮ็ดเล่นๆแต่เป็นจริงครับพี่น้องครับ พี่น้องคืออาจจะสงสัยนี่มันอย่างนี้คือในผักหวานครับต้นผักหวานเฮานี่แหม่ นี่ การปลูกครับพี่น้องครับมีหลักการนี่ มีวิธี พี่น้องหมากมันสุกแล้วเอาหมากมันสุกมาแกะออกล่างล่างล่างแล้วมาแกะแกะในออกเลยแกะกาบมันออกนี่ แกะล่างสะอาดแล้วเขามาพึ่งไว้แต่อย่าไปตากแดดเด้ ห้ามตากแดด เนี่ย ห้ามพึ่งไว้ก็เก็บประมาณพึ่งจักสองมือ สองมือจากนั้นก็เก็บไว้เอาไปปลูกได้เลยครับ ปลูกในปลูกแบบไหนพี่น้องครับ มีหลักการพี่น้องครับอันนี้คือ ผมจะบอกพี่น้องเด้อ นี่เกิดทุกต้นครับ นี่เอาไม้ไผ่ยังตอกไว้นี่ ตอก ตอกก็ประมาณครับพี่น้องครับ ตอกประมาณนะกัน
ตอกไม่รู้
ถอดที่นี่ออก ถ้าเขาขีดดินทรายได้เพียงเลย นี่ ขีดดินทรายอีหลีนี่นะนี่ ห้อยลงนี้ ห้อยลงนี้ พอประมาณ อันนี้ก็เอาในแบบ ผักหวาน นี่ สองเลยต่อกันก็ได้เด้อนี่เด้อ ต่อกันก็ได้จังซี่ก็ได้ จังซี่ตัว จังซี่ก็ได้นี่ เราต้องนอนเลยพี่น้องเด้อ ต้องนอนครับพี่น้องครับ ผมอันนี้ปุ๊บ ประมาณนี้แหละ พอถึงนี่มือเดี๋ยวประมาณนี้ขอมือหนึ่งเลยล่ะ ขอมือสองขอมือประมาณนี้พี่น้องครับ นี่คือเสียวิธีการปลูก แต่ว่าห้ามหดน้ำ แต่พี่น้องห้ามหดน้ำเนี่ย
สอง
ประมาณจักสองเดือนครับ มันจะเกิดเอง เกิดขึ้นมาประมาณจัก อ่าถ้ามันบ่ยาวก็มันจะเกิดว่านิ้วมือหนึ่งพี่น้องเด็ดเด็ดจะครึ่งหนึ่ง นี่ เด็ดเด็ดต้นมันจะครึ่งหนึ่งเดี๋ยวมันจะแตกขึ้นเร็วกว่าเก่า นี่ ขันโดนๆเขามันเกิดเกิดมันเกิดมาแล้วก็โดนๆจังหดน้ำ นี่นะครับมันคือคือบางบางทีมันเกิดดินอาจจะบ่คือกัน แต่ดินมันผมเนี่ยมันมันเป็นดินภูเขาน้ำจะน้อย นี่คือหลักการปลูกผักหวาน อย่ามาพี่มันเนี่ยมาปลูกก่อน นี่ต้นหนึ่งเลยเด้อ นี่ตกไปแล้วเนี่ยวันนี้ นี่ตอกตอกไปแล้วไม่ออกตอกไปแล้ว นี่ ได้สูตรมาจากผู้เชี่ยวชาญพี่น้อง อาจารย์อาจารย์เง่า อาจารย์เง่าอยู่ อยู่ลมเก่า ก็เลี้ยงที่ห้างมันก็แล้วแต่แต่ผู้สิปลูกนะครับก็ว่าขันย่างน้อยๆก็จะห่างกันจักว่าสองว่าแหละดี ประมาณสองว่าก็ได้หรือ หรือแล้วแต่เขาเสียมักที่มักห้างก็เกิดเกิดที่เก่าละ นี่เอาดินทรายลงครับ นี่ เอาดินทรายลงตามนี้ นี่คือในผักหวาน หลุมในเดียวก็ได้สองในก็ได้อันนี้กัน นี่ นี่ลงก่อน
หันก้นมันใส่กัน
หันคนใช้กันบ่ นี่ คนใช้กันเด้อ นี่ ปลูกเลยกัน เนี่ยลงเสร็จแล้วเด้อพี่น้อง เอาดินทรายถมบาด เนี่ย ทรายแห้งๆเขานี่ละ พี่น้องอย่าหดอย่าหดน้ำ อย่าหดน้ำครับ ประมาณสองเดือน ที่สูตรของอาจารย์เย้าเด้อ เราปลูกอยู่ผู้เราเตรียมผู้อยู่ นี่พี่น้องต้องการอยากสิปลูกผักหวานเด้อ อันนี้ผักหวานเราเอามาให้เป็นผักหวานป้าโดยแท้เด้อเนี่ย นี่ พี่บันใส่ละหอดได้ละพี่น้องเด้อ มื้อนี้มีการเกษตรเกิดขึ้นแล้วปลูกผักหวาน ปลูกผักหวานเด้อได้ สูตรมาจากอาจารย์เย้าเลย ไม่แตกแหนงตั้งแต่อยู่ในขุมพุ่นไหม บ่แม่นว่าโพดเลย <laughs> อีหลีเด้อบ่แม่นเว้าเล่นเด้ ง่าย นี่ปลูกผักหวานแม่เอ้ยปลูกไปอยู่ว่าอย่างนี่ล่ะ คันผู้ใดสิปลูกเป็นธุรกิจก็หังแล้วแต่แต่ว่าการปลูกน่ะมันเป็นจังซี่ นี่เฮ็ดจังซี่ ตอก นี่ อ่าเบิ่งเอา ผู้ใดอยากปลูกผู้ใดอยากเฮ็ดสวนผักหวานก็ได้ แต่ว่าผักขมผักขมนั่นบ่ได้เฮ็ดแบบนี้เด้
ไม่เกิดเอง
เกิดเองผักขม นี่ สูตรนี้จานเย้าคุณ เรียนรู้มาเป็นสิบสิบกว่าปีคนนี้
โฆษณาไป
บ่มันธรรมดาเลย เราเฮ็ดนี่ แตกไปแต่อยู่ในหลุมหมดไหม <laughs> ผู้ว่าพูดว่า อันนี้ว่าพอดีเลยนี่ ว่าพอดี ต้นไหนอีกบาทเนี่ยว่านั่นนี่นี่มันคอนตอกไหมนั่น เห็นแล้วปีกไหมเห็นไหม มันยังแหลมเออมันยังบ่อนคม นี่
ผมนี่นะ
ที่ปลูกผักหวานนะพี่น้องเด้อ
แล้วมันติดเพื่อนด้วยนะครับ
โอ้อันนี้เบาจานบ่บ่ดีเก็บมือ
นั่นแหละเอานั่นแหละเอาควันไฟ
เก็บมือเก็บมือมันเบา นี่ ต้องง
พอไหมล่ะ
ฮะ
ว่าพอไหม
ว่าว่าทันได้
เสาอยู่ดิ
กำลังเศร้า
กำลังเสา
เออ เออ
ขั้นตอนการปลูกผักหวาน
นี่ ว่าต้องกลยาก
เสร็จแล้วเอาเอา เอาทรายลงไปใส่
นั่น นั่น
เอาบ่
ดากมันจากกันเด้อ
เออบ่หันทางนอนลง
แม่นะหันแบบนี้แบบนี้มันก็ตั้งขึ้นนี้
โอ้หันทางนอนลงบ่
แล้วก็ใส่ปก
เอาหันดัก้ใส่กันนั่นนะ
โอ
ไปไปเป็นแนว
เท่านี้เท่านี้แล้วที่
อืมตอนนี้
จำได้ทีนี้จำบนนี้
ได้อยู่ดอกได้อยู่ดอกคนเบิ่ง ได้มันห่างไหน
ทำไมเจ้า
ทำนี่เนาะ
ใส่มาข่อยมาสับหญ้าข่อยสับเอาแล้ว
บางทีไปพี่นั่งต้นแค่ปลูกเสริมกลางสับสับไปสินะ
สับวางสิ
เออวางครับอย่ามันที่กันไหลนะ จำไม่ได้จะหดน้ำเด้อทีแรกเด้อในมันสิเน่าเด้อ ปล่อยตามธรรมชาติจนว่ามันเกิดขึ้นขึ้นละ ในมันถือน้ำเมื่อใดเด้อไอ้ไส้มันอบ ห่างมันยังแตกออก
นั่น
ปลูกได้ต้นเลยเนาะ
เฮ้ย ฮะ ฮะ เล็กมันไหม
เล่นอย่างมันตรงมันจะง่ายไปมันจะง่าย
ยังมา
ตรงละ ปลูกอ้อมหัวก็ได้ตัวปลูกไว้มูลละแบ็คไซด์ก็ได้ มันเบิดตกเสียดายมันจะไปกินเด้อ
วาดด้วย
ตัวสีได้ลายก็ของอาจารย์คนนี้เนี่ย
มึงรู้ผมสอกกัน
วิ่งเอา
อ้ออ้อ
อีกจะน้อยนะครับ
โอ้ย เฮ้ย เห็นไหมเอาไหมไหม
ฮะ
ตั้งเที่ยงบัตรมึงเด้อ
บ่บ่ตีดอกตีดอก
หวานบา
พอ
หากมันก็ยังฮอดเลิกๆมาหน่อยนะ
หากมันสิลงก่อนเด้อเนี่ยมื้อนี้
อืมหากลงก่อน
เอา
ห้ามรดน้ำเป็นเด็ดขาด
ยาย มันสิเน่าในมันสิเน่า
ต้นผักสวน เอาต้นแคมาใหญ่ใส่ไว้บัดนี้
ฮัลโหลครับ เอาวะ
เบิ่งแล้วมันก็ม่วนในหัวใจแหม
โอ้ยขอบขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเอ้ยขอบคุณหลายๆ
ไงเอ้ย
เออ
เอา บ่มีคลื่นติ
ฮะ
บ่มีคลื่นติ
เอามีผมได้ยินชัดดีอย่างนี้แหละครับ
ติ
ครับ
อันอยู่บ้านอยู่รอบบ้านหนองแวนบ้าน นี่ล่ะบ้านบ้านนั่นยายใหม่นี่ล่ะ
โอ้จะไม่เป็นทิพย์เนี่ยบ่
จ้าตอนนั้นเห็น
เออ
ไอ้ยายทายลง เฟซลง YouTube อยู่เบิ่งอยู่
ครับ
อืมอันแล้วเบิ่งอันไอ้ใหญ่ขอขอถามหน่อยเด้อ
ว่า
อันพอเบิ่งมื้อเช้าเบิ่งอันไปเยี่ยมบ้านแต่ยันมันลุงมันเป็นแฟนเจ้าบ่นั่งข้างๆกินข้าวแหม
บ่นะ บ่มันนั่นเออแฟนของสายันมั้ง
บ่
แฟนของสายันตัวแฟนผมเราบ่ออกกล้องจังซี่หรอก
แม่นอยู่
บอกโอ้ จากที่นั่งกินข้าวเมืองสวยแท้สันดอก
ก็บ่เมียผมเรามีหูซ้ายข้างเดียวเลยบ่อยากออกกล้อง
เจ้าอยู่ เจ้าอยู่ไสเดี๋ยวนี้
อยู่หลังบ้าน อาจารย์ยาวคนมาปลูก
โอ้โอ้ส่วนทางบ้านเจ้าไปเนาะ
อาจารย์ยาวแล้วผมมาปลูกผักผมมาปลูกผักหวานให้เนี่ยมาซื้อผักหวานผมเด้อ
ของอยากของ โอ้โอ้หิวอันอิหยังก็ล่ะ
ฮะ
เพื่อหยังก็ล่ะข้อยเคยไปอยู่
เพื่อสุวรรณคูหาเนี่ยอาจารย์ยาวมาปลูกผักหวานซอยเนี่ย
เออส่วนนกคูหา
อืม
ข้อยเคยไปอัน หน้ากลางหน้าหยังนั่นแหม
เออ
บ้านเจ้าสิได้พุ่นล่ะเนาะ
แมน เอ้ยมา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 
หมดแล้ว
ฮะ
ไปเอาทราย
โอ้หมด
ยุงก็หลาย
ใช่ครับ หลายอยู่พ่อได้กินได้อยาก ซอยจี ปลูกแต่ยุทธกินพี่น้องเอ้ยปลูกไม่เสร็จแล้วครับ อืม เพราะว่าคันเฮาซื้อเขามันก็หลายตังค์ ยังมันเป็นนั่นก็ได้
อีกสามปีสิได้ขาย
อืม อีกสามปี แม่บ้านว่า แต่ว่าอยู่บ้านจันเงาเราปลูกไว้ ที่วัดเรา งามอีหลีเด้พี่น้องงามอีหลีเด้เนี่ยบ่แม่นเราเล่นเด้เนี่ยเนี่ยผมเฮ็ดจังซี่ พี่น้องปลูกผักหวานปลูก ผักหวานนี่จื้อไว้นี่เด้อนี่เด้อ นี่ ซ้ำนี่ล่ะพี่น้องเฮ็ดซ้ำนี่ล่ะ อ่าคือเฮ็ดเล่นนี่เด้ พุ่นผมจักมื้อนึงผมสิพาไปเบิ่งอยู่วัดเราเด้อเต็มทีบอยู่ นี่ คันมันใหญ่ขึ้นมาประมาณนี้ เพียงนี้ประมาณเพียงนี้คันมันใหญ่ซ่าแล้วบอกว่าเด็ดเครื่อง มันสิเหี่ยวเลี้ยใหญ่เร็วเลยพี่น้องเด้อ นี่สูตรอันนี้เขาจะมีสูตรเด้ ผมสิปลูกไว้ฮอดสาเลยนี่ พี่น้องฮอดเนี่ย <laughs> อีกสองสามปีมาเก็บรถ
อยากให้มันงามไวเอา เอาต้นอันนั้นมา
อืมปลูกใส่ต้นต้นแค่ <coughs> คันคันต้นไหนบ่มีห่มมา โดยมากเพิ่นสิปลูกในต้นในเลาะต้นม่วง ต้นม่วงต้นแค่ต้นบักเขียบ ต้นไม้ใหญ่จังซี่ ห่มไม้สักไม้แดงแห่งดีก็ไม้กิ๊กไม้แดงแห่งดีสามีเด้ แถวบ้านเฮามันมีบ่ล่ะไม้กิ๊กไม้แดง
เดี๋ยวแค่มาปลูกใส่
อืมเดี๋ยวต้องเอาต้นแค่มาปลูกซับกัน นี่ เพิ่งเก่งมาห่างกัน
สองเม็ด
หืม ตรงนี้กันนี้ละ โอ้ย มันจะใกล้ต้นนั้นพดโอ้ย ตอกก่อน ขันบ่มีก็เอาไม้ไผ่ก็ได้ไม้ไผ่ซุ่มตันๆนะ เราดีๆที่แหลมๆมาตอก ศิลปินเกษตรกรพี่น้อง <laughs> แต่ว่าผมเห็นเหรียญโมแมนได้เนี่ย ผมปลูกผมปลูกอีดีเด้ นี่ ดินลงห้อยลงนี้ดินทรายลงนี้ ก็ประมาณ หากมันจะแท่งจนว่าสุด จนสุดหลุมเที่ยวตอกนะ ตอกลงหลุมเทมหากไปยังอยู่ลึก นี่ ซ้ำนี่แหละครับ ปลูกมันสองเดือนยังถึงเบิ่ง มันจึงจะโผล่ขึ้น อืม อีกสามปีโอเค ปลูกต้นตัวหนึ่งวะ นี่ ไม่ยังล่ะไปยังอ่ะ
เออซ่อมหัว
สมงงัว งัวหลายตัวตัวสนะ อันนี้เนาะเห็นบ่ ก็สิตอกลงลึกว่ายังมันตอกไงนะอันนี้ ไข่มันเย็นนะพอตอกลึกพวกนี้หรอก มี อืม อืม นี่ มันอยากจากเม็ด นี่ต้นบักเขียบ ต้น ต้นไม้ง่ายๆนั่นนะครับมัน มันสิติดมันสิจะชอบอยู่ นี่ นี่ ห้ามหดน้ำมันดู <coughs> ขันหดน้ำมันดูมันมันเน่า เออ <coughs> พี่น้องว่าหลังจากว่าง หลังจากว่าล่างแล้วแล้วเฮ็ดแผลมันไล่มาแล้วดีซาซาแล้วนี่ เก็บไว้ประมาณจะเก็บมือแล้วก็จากนั้นมันมันสิมันสิบ่เกิด เสียมันสิตายมันบอกเนี่ยในมันเนี่ยเนี่ย นี่ก็ได้หลายหลุมอ้อมสาวหมดเลย นี่ เพราะว่ามันจะมีการระยะเวลาของมันอยู่ เวลาปลูกไปหาไปหาต้นไม้มาปลูกเทียมเทียมมันเด้อ ต้นข้างในก็จะไปปลูกอยู่บนต้นบน นะครับอันนี้คือคือ ปลูกอยู่ปลูกกินนี่ได้ต้นแค่นี้มันนี่เด้ ครับพี่น้องครับที่เว้ากันมาพากันมวลนะครับฝากให้สำหรับพี่น้องบ้านเฮา นะครับซอยส่งเสริมกับยายนาญาในเด้อหวังว่าอ่าสิทำคลิปกันไปก็หวังว่าพี่น้องคงสิให้การสนับสนุนขอกำลังแรงใจจากพี่น้องบ้านเฮาบ่ว่าสิอยู่ประเทศใดเมืองใดอำเภอใดจังหวัดใดอ่าคันสิ่งที่ยายนาญาทำไปคันว่าดีก็ขอให้พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อขอบุญบารมีขององค์พระธาตุสิ่งศักดิ์สิทธิ์จากองค์พระธาตุจงปกปักรักษาพี่น้องแฟนเพลงของยายนาญาตลอดทั่วประเทศหรือทั่วทุกๆจังหวัดที่ชมคลิปชมอะไรอยู่ในขณะนี้ครับ อ่าคันพี่น้องสงสารในส่วนใหญ่ในงานก็จะเริ่มกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องใหญ่หนายาน Channel ให้กำลังแรงใจใหญ่หนายานก็สิมีกำลังใจสู้ครับขอบพระคุณพี่น้องที่ตามให้ใหญ่หนายานจนถึงสองแสนบุญคุณนี้ใหญ่หนายานบ่ลืมขอบพระคุณครับ